สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ พาเพื่อนๆมาชม ท้องไร่ท้องนา นี่จ้าพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะ สีแดงสดเลยจ้า ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ยามเย็นๆที่บ้านไร่นะคะ ลมพัดโชยๆนะคะ วันนี้ลมไม่แรงเลยทุกทีลมจะแรงกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศไร่อ้อยจ้า ที่มองเห็นต้นมะพร้าวนู้นนะคะ ก็ จะเป็นบ้านแม่นะคะ นี่สมพรอยู่บ้านน้องสาว น้องดาด้าจ้า พระอาทิตย์ตกดินแล้ว บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็มาดูไร่ข้าวโพดกันนะคะ นี่จ้า มาดูไร่ข้าวโพดนี่ ข้าวโพดงามมากๆเลยจ้า ข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ พันธุ์นี้ค่ะไม่ต้องทอดยอด หักได้เลยนะ งามมากเลย นี่จ้าออกดอก นี่ ดอกตุ่มๆดูสิ ออกฝักยัง งามๆจ้า เริ่มออกฝักแล้วเนี่ย ใกล้จะหักได้แล้ว นี่จ้า มีหักไปบ้างแล้วนะคะ หนวดข้าวโพด ฝอยข้าวโพด เรียกว่าอะไรเอ่ย นี่จ้า มีหักแล้วนะคะ นี่จ้า งามๆค่ะ นี่ปลูกก็ประมาณ ไร่หนึ่งนะคะ ยาวไปนู้นเลยนะคะ ออกดอกบานนะนะคะ โพดฝักอ่อนฝันนี้ไม่ต้องทอดยอดนะ หักได้เลยเมื่อก่อนต้องทอดยอดนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทอดแล้วเขาก็จะมีพันธุ์ สำหรับปลูกที่ไม่ต้องทอดยอดนะคะ นี่จ้า โพดฝักอ่อนจ้า ใหม่ข้าวโพดอันนี้มีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณด้วยนะคะ บรรยากาศยามเย็นจ้า เป็นไง นี่ ออกหนวดแล้ว ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ บ้านน้องสาวจ้า สวยงามค่ะ ค่ะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ